งามตามท้อง เรื่องค่ะ สวัสดีค่ะ ชมพู่นะจ๊ะ วันนี้ชมพู่มีคำถามจากน้องป้องนะคะ ถามมาว่าคุณแม่ชมพู่ตอนท้องมีเคล็ดลับมัดใจคุณสามียังไงแหมอย่าเรียกว่าเคล็ดลับมัดใจเลยค่ะ พี่พูดว่าคนเรานะสามารถดูดีได้สวยได้เซ็กซี่ได้ ถึงแม้ว่าเราจะท้องอยู่ก็ตาม เพราะว่าความสวยมันอยู่ใน DNA ของทุกคนค่ะ สังเกตไหมตอนนี้คุณแม่ซุปตา คุณแม่เซเลบทั้งหลายก็ลุกขึ้นมาถ่ายแฟชั่นตอนท้องกันละ ภาพที่ถ่ายออกมามันก็ดูสวยดูดีดูเซ็กซี่ หลายคนก็อยากจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ ชมพู่เองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันอยากดูดีเซ็กซี่ตอนท้องค่ะ แต่การที่เราจะเป็นคุณแม่ยุคใหม่ที่เป๊ะปังดูดีนะคะ ก็จะต้องมีเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆค่ะ อย่างแรกเลยนะ ถ้าคุณแม่อยากจะผิวพรรณเปล่งปลั่งดูดีนะ เราจะต้องได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วนค่ะ ตามโภชนาการนะคะ ก็ลดเค็ม ลดหวาน เน้นเกลือแร่โปรตีนแล้วก็วิตามินนะคะ รวมไปถึงยาบำรุงที่คุณหมอจัดให้มาด้วย และที่สำคัญดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ต่อมาค่ะ คือเป็นกันไหมคนเราก็จะติดสวยอะเนาะ ตอนท้องจะใส่ชุดรัดรูปอย่างนี้ ใส่รองเท้าส้นสูงอย่างนี้ เข้าใจว่ามันสวยอะนะ แต่ว่าตอนท้องไม่ได้เลยค่ะ ตอนท้องเนี่ยน้ำหนักเราจะเพิ่มขึ้นตามลำดับนะคะ เราก็ยอมรับสภาพสวยแบบที่ตั้งท้องนี่แหละ เขาเรียกว่าน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเหมาะสมตามอายุครรภ์ค่ะ อย่างเช่นชุดคลุมท้องเดี๋ยวนี้นะทุกคนก็จะมีสีมีลายที่สวยมาก เราก็เลือกให้เข้ากับสไตล์ของเรา และที่สำคัญเลยนะ ยิ้มแย้มสดใสร่าเริงเข้าไว้ค่ะ และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือนอกจากความสวยเราจะต้องเตรียมกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกาย ให้ firm ให้แข็งแรง พร้อมสำหรับการคลอดด้วยนะคะ ออกกำลังกายเบาๆชิวๆก็ได้ค่ะ อย่างเช่นเดินวันละ 30 นาที อุ๊ย นั่นไง คุณปอพิมพ์มาบอกว่าถึงท้องก็จะไม่หยุดสวยค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ แต่อย่าลืมนะ เตรียมตัวให้พร้อมอย่างที่ชมพู่บอกไปนะคะ เพื่อเลี่ยงภาวะคลอดก่อนกำหนดค่ะ เรามาร่วมกัน save แม่ปกป้องลูกที่กำลังจะเกิดมาด้วยกันนะคะ
ชุมชนเรียนรู้ร่วมแรงรณรงค์ ป้องกันภาวะคลอดก่อนกำหนด เพราะลูกคือของขวัญและความสุขของครอบครัว